จากทริปปคโกรนะครับ จุดอาบน้ำของเรา คลาสสิกมาก อ๋อ อ่ามีจับพา คลาสสิกน้ำใสไหลเย็น
บอกว่ารักอย่างนี้เธอมาพูดอย่างนี้ง่าย
คลาสสิกคลาสสิก ไม่ต้องไปรอห้องน้ำนะฮะ อาบนี่เลย
Trust me พูดจริง
อ้อ
ผู้ชายคนนี้ไม่อันตราย
กลางแม่น้ำคนเดียวกลางแม่น้ำคนเดียว มีอะไรฟินกว่านี้อีกแล้วโอ้ย น่ะ อื้อหือ
Put your hands in the air. How you feeling out there? We gon' party over here.
ฟินฟิน
Yeah, let me say la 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 la
เขตห้ามจับปลาโอเค
la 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 la
ไม่จับครับไม่จับ
la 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 la.
อืมคลาสสิกคลาสสิก
Cut the music up.
จะคึกไปไหน
Two I one four. Let's get to down.
เออ อ๋อ
Hey, hey ladies. Hey, hey babies. Hey, everybody.
โอ้
어디 가나 주사 여자들은 날 보면 눈에 불을 켜. 낮엔 only hamster 밤에 사랑을 나누던 gangster. 다정다감한 눈빛 자연스러운 스킨십
สุดยอด
네가 뭘 원하는지
บรรยากาศนี้ โอเคเท่านี้ครับ อาบน้ำก่อน